บหวัดดีแม่เหมือเป็นทางการเนาะครับเนาะ
จ้าหวัดดี
โอ้คิด
ผม
หวัดดีคิดฮอด
ฮอดหลายเพิ่นว่า
เออ
คิดฮอดอยู่เด้
เออ
โค้งสุดท้ายได้เป็นแสน
เออ
โอ้ตัว เอาว่าจังไหนกันสุดท้ายได้เป็นแสนนี่เฮ็ดจังไหน
เออ เออ
นี่แม่
แสนสาหัสวะอีพอ
เออ
โอ้ปะโถ ตุ่มหูกะ
เออ
เหลี่ยมยาบยาบบาด
เข้าตัวเข้า
เออ
เข้าตัวไหนก็แม่ว่าโค้งสุดท้าย
โอ้ย ฝันสิว่าตัวกัน
อ่า
เออ กันแนวมันซื้อไปแล้วเนาะ3003นั่นแหล้ว
อุ้
ซื้อไว้พะแห้งแล้วเออ
ยก็ว่าตัว
อืม
ซื้อไว้พะแห้งแล้ว 79หมดนั่นน่ะ97ก็ซื้อ
เออ
เอาได้ทั้งบนทั้งล่างติแม่
ไว้แล้วเออ
โอ
ซื้อไว้แล้วก็ว่าเลขตัวเก่าเนาะว่าซื้อกันนอกไว้ก็ยังบอกให้ฟัง
้ นั่น
โอ
กันนอกกันนอก
อยู่
้โอ้เลยกันนอกแม่น่ะนะ
กันนอก จ้า
อืม
โอ้ครับ FC ครับ
ก็เลยว่า
เพิ่นบอกอยู่นี่เนาะกัดนอก
เออเพิ่นเว้า
เลขกัน
กันนอก
อยู่
นอก
อืม
6776กับ
โอ
อืม
9779มันเป็น้เลขตัวเดียวกันซื้อกันนอกไว้
ออกดูดิ
เออออกอีหลีอ่ะ
อยู่เลขตัวเก่าอ่ะเออเจ็ดอัน7997มันเป็นเลขตัวเก่า
ออกดูเนาะแม่เนาะ
เออ
อ่า
คันมา30กับมาเลขตัวเก่า
อ่า
เออ
ก็เลยว่าเอา
อืม
เขาเจ้าไปออกเลขสัญจรนั่น เขาสิล็อกเลขเด้กันยังว่าอยู่เนาะเขาก็ล็อกอีหลี
โอ้ ปานหูเนาะ
อืม
อืม
ก็เลยว่าเอากันนอก
ปานจับว่างเอาไว้
ก็เลยว่าเอากันนอกไว้แน่
เออ
ครับอืม
ก็ได้อยู่ดอก
เออ ได้หลายจักแสนแม่
โอ้ยมันก็
อืม
กำไรหลอดพื้น
เออ
เออ บาทนี้ FC เอ้ย
ได้อยู่แต่ว่าเออกำไรหลอดพื้นได้อยู่
รอดทอเลยกำไร เออ
เอางวด
ก็พอได้ใส่ละ
เอางวดนี่ละแม่บาทนี่
จ้า
เออ
วันที่16นี่เป็นจังได
เออ คือวันนี้ยินข่าวว่าฝันดีเนี่ย
โอ้ เด็กหน่อยมันนั้นมันอยู่ในหัน
ครับผมว่าเป็นหยังด้อกเขาอยู่เป็นนั่งเล่นไหมอืม
โอ
ก็
ฮะ
ฮะ
ฝันว่าจังไหนก็ งวดนี้ไหม
โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝัน
เอ้
เออ
เออ
า
เอา
เขาเรื่องแล้วพี่น้องบาดนี่ข่อย
ครับ
ฝันบ่ได้กินกาแฟเมื่อคืนก่อนสิได้นอนเด้อเดี๋ยวบ่ได้กินกาแฟบ่กิน
ก็งง
เออ
กาแฟยามมื้อแลงก็เลยฝันว่า
เออ
คนเนี้ยขึ้นก็เลยว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ข่อยคือฝันจังซี่ข่อยฝันว่าข่อยได้ทองเส้นบักใหญ่ว่าซั่นว่า
ว้าโธ่
ปาดโถู
อันเขาจักเขาเจ้าสิไปไสดอกว่านะคนหลายหลายคือจังเขาเจ้าเป็นบุญเป็นงานเขาเจ้าละล่างไปวืนวืนอยู่
เออ เออ
อืม
จังซี่นะ
คนหลายติแม่
คนหลายหลายล่างวืนวืน
อืม
ก็แม่นเด้ล่ะมื้อนี้แล้ววืนวืน
มื้อนี้แหละบัดนี้
วืนวืนมื้อนี้วืนวืนอยู่นี่เออ
โอ
โอ้
้
มาก่อนพอดียังวะ
คือฝันแม่นแท้ซั่น
อืม
เนาะ
นี่ข่อยว่า
โอ้
โอ้มาซากว่านี้จักหน่อยนี่มันจะ
ฝันมื้อวานนี่แหมเออ
บ่ได้
เอกัน
อืม
งานเลย
เออ
เออ อันคนหลายหลายจักเขาเจ้าสิไปไสล่างอยู่วืนวืนอยู่บัดนี้ข่อยพันไปสุดท้ายหมู่กับพ่อใหญ่หนูน่ะน้า
อืม
อืม
บ่าวน่ะ
อืม
พ่อใหญ่หนูย่านไกลกันไม่พอ
อืม
ครับผมอืม
เออ อัน เราก็เลยว่า เอาพะนะว่า ผู้ใดมาเฮ็ดทองปลอมเหียอยู่นำหมู่นี่ว่าซั่นว่า
หือบาทนี่
คือทองแท้นั่นน่ะพะนะข่อยว่าไสล่ะพ่อใหญ่ข่อยเลยวาจั่งสิข่อยเลยก้มเบิ่ง
อืม
อยู่ดินเส้นน้อยๆแหมบัดข่อยจับขึ้นมามันเส้นบักใหญ่หนักบาทพุ่นได้พอ
อ่ะ
บาด
ปาด
หนักบาทมีกี่พร้อมมีกี่พร้อม
เออ
อ่า
กี่มันเป็นกบๆจังซี่ล่ะเป็น
เออ
อืม
กบๆ ก็เลยเอามาวางลง
อืม
วางลงมันทองแท้มันทองอีหลีปะนะทองปลอมเราพ่อใหญ่หนูเราว่าทองปลอม
เออ อืม
เออ
ผู้ใดมาเฮ็ดทองปลอมเฮียนำหมู่นี่ปะนะข้อยก็เลยก้มลงเอา
อืม อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็ล่างไปวุ่นๆเลยเนาะ
ครับผม
ครับอืมอืม
หันหน้าไปทางนี้ล่ะ
เออ
ล่างไปวุ่นๆ
อืม
อืม
หนทางยาวอาลาดคือจังออกมาทีละคือทางเส้นนี้ล่ะย่างมาอาลาดเขาเจ้าก็ล่างไปวุ่นๆ
โอ้ครับอืม อืม
บัดนี้ เฮ้ยบัดนะ
เออ อืม
พ่อใหญ่ก็นอนบ่เมียนบ่อนบัดนะข่อยว่าเด้นี่
เออ
อ่า
เฮ้ยบางแน่อยากบ่อยากอายคนข่อยว่าจังซี่
อืม
คนไกลไปไกลมานอนบ่เมียนบ่อนข่อยเลยไปเมียนบ่อน
อืม อืม
อ่า
พับที่นอนเมียนผ้าห่มผ้าเสียพับไว้ดีๆ
อืม
คนไกลไปไกลมาย่านเพิ่นอยากอายย่านเฮาอีหล่ะอยากอาย
เออ
อืมอืม
เพิ่นอยากอายเฮาเฮาสิอยากอายเพิ่น
เออ
บัดนี้ ข่อยก็เลยข่อยบ่ได้ไปนำเพิ่นแหม
อ้าว
ข่อยบ่ได้ไปนำเพิ่นเลย
โอ้ค่าตะเมียนบ่อนอยู่น่ะ
ข้าเมียนบ่บอน ข้าเมียนบอน อยู่หม่องเฮียนเพิ่นน่ะ
ครับ
หม่องตั้ง
เออ
นี่ละหม่องได้เก็บทองได้นี่ละ
เออ
อืม
โอ้เก็บทองได้แล้ว
นี่ละหม่องนี่ละ
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่นหมู่เขาเจ้าไปวุ่นๆของเลยข้าเมียนตะบอนแต่ที่เลยบ่ได้ไปนำเพิ่น
อืม เออ อืม
นี่ละวังฝันได้นี่
ครับ
ฝันได้ซ้ำนี่ละ
เออ
อืม
เฮ้ย มาสั่นแท้แม่
จังว่า
แต่ว่าแม่นี่เมียนตัวได้ไปแล้วเก็บตัวได้ไปแล้ว
บ่ต้อง แต่ว่าซื้อแล้วเลขอะนะ
เออเมียนท้องไว้แล้วเรียบร้อย
อ่า
เมียนแล้ว
แล้ว
มาเมียนไปเนาะ
เอาแล้วเรียบร้อยแล้วท่องอะนะเอาแล้ว
เออ เมียนแล้ว
อืม
ทางยันหา ผู้เขาเฮ็ดท่องเฮียย่านเขามาถามก็เลยเฝ้าเอาแล้วเฝ้าเมียนจัง
เออ
โอ้เสียงไว้แล้ว
ซี่นะ ย่านเขามาถามหาจังซี่นะก็เลยว่า
เออเออ
นี่มัน ปลอมบ่แท้กูก็สิเอา
เออ
ไว้ซะก่อนเถาะก็เลยว่าจังซี่นะ
เอาไว้ก่อนตัวเตีย
เออ
เดี๋ยวพ่อใหญ่หนูแล้วว่าของปลอมของปลอม
เออ
ปลอมบ่แท้ก็สิเอาล่ะซั่นดอกว่าข้อยก็เลยเก็บเอา
เออ เออ
บัดนี้ เลยต่อไปอีกจักหน่อยไปพ้อพ่อใหญ่อาจ
เออ
อืม
พ่อใหญ่อาจมันรุ่นเดียวกันกับข่อย
อืม
เห็นกัน แม่นเห็นกันอยู่ธ.ก.ส.เมื่อวานนี้เลยมาฝันเกี่ยวเพิ่นแหม
โอ้
เออ
อืม
ฝันเห็นเล่าไปบ้านเลขที่เล่านั่น เฮียนเล่าน่ะ
อ่า
129 129เลขบ้านเล่านั่นน่ะ 129เลขบ้านเล่า
129
บ้านเลขที่แม่ฝันเกี่ยว
แล้วละฝันเกี่ยวพ่อใหญ่
โอ้เสียงรถพี่น้อง
อันอาจนี่ แล้วหุ่นเดียวกันกับข่อยนี่ละ
ครับอยู่ใกล้ทางครับผม
อืมอืม
129ด้วยกับบ้านเลขที่แม่เสมอฝันเกี่ยว
129ก็เลยว่างวดก่อนฝันเกี่ยวเล่าเลขก็ออกเลขบ้านเล่า
อ่า โอ
ที่
้
เมื่อมัน12บ่ออกดุนนั่นละฝันเกี่ยวเล่า
อืม
อืม
อ่า
เตอดุน
เอาเรามีสองหลังสิแม่
เคยฝันเกี่ยวเพิ่น
เคยฝันเกี่ยวเพิ่นแม่พอเฮียนพ่อใหญ่อาจเราก็รุ่น
อ่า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 
อ๋อ
เดียวกับข่อยนี่ละ
ครับอืม
เมื่อวานเห็นเล่าอยู่ธ.ก.ส.
เออ
ก็เลย ฝันเกี่ยวเพิ่นเมื่อคืนนี่
อืม
บ่ได้คุยกันซ้ำดอกเห็นกันก็
อืม
ติ
เออเพราะว่าเออ บ่ยายอาจตอนนั้นก็เลยว่าก็บ่ได้เว้ากันคุยกันแต่เมื่อคืนนี่ไปฝันเกี่ยวเพิ่น
โอ้
ไปฝันเกี่ยวเพิ่น
ครับ
พ่อใหญ่อาจก็เลยว่าเอ้า
อืม
เลขบ้านเรานี่เคยออกอยู่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืมเออ
เออแต่ว่าข่อยบ่ได้ซื้อดอกนี่ตัวนี้ตัว
อืม
อัน
12นี่
โตซื้อเดี๋ยวแต่แม่ซื้อ
โตซื้อ29
อ่า
เออ2992บัดนี้ ที่ต่องวดมาเนาะที่ซื้อต่องวดมาคือ753
หือ
753
753 753ซื้อต่องวด
โอ้
อ่า
ซื้อเลข753ไว้แล้วค่อยมาฝันว่าได้ทอง
เออ แต่ว่า คนผู้นี้ซื้อเลขตัวเดียวบ่เป็น
ครับผม
เล่ายาย
บ่เป็นหยังแม่
เว้าหมองซื้อเด้
เออ
แม่เอาตัว
คนซื้อแต่เออ
เด็ดๆฝาก FC เท่านั้น
เออ
ซื้อตัวนี้ไว้ นี่ เลขตัวนี้เอาไว้
753นี่
เออเอาไว้30ตัว
โอ้
แต่ว่าอันเลข3ตัวเอาไว้50ตัว
เอา
อ่ะ 50
ได้แล้วล่ะเบิ่งส่ง
50
อืม
เออเพราะว่าได้ทองดิ
บาท ไว้ 50 บาท
อืม
เออ
เอาลองสามตัวเบิ่งแท้แม่นี่
เออ จักสิแม่นตัวใด
เออ
ได้ทองอีหลีแล้วนี่
ดอกพอ
เออ
จักสิแม่นตัวใดเพราะว่าข่อยมันเป็นคนซื้อใหญ่
โอ
อ่า
แต่ว่าที่แน่ๆคือตัวนี้ซื้อก่อนหมู่
้ ครับ
เออ
753นี่เนาะแม่
กลับ6ประตูเลย
โอ
เออ
เอ้ อ
กลับ6ประตูมันก็หมดหลายตัวอย่างละ
หกประตูเลย
เออ
ที่นั่งเลย
30
ห่วย
พี่น้อง
ตัว
สิบ่คูณหกซะบ่ละบัดนี้
เออ
กลับ6 ประตูเลยคือว่าข่อยซื้อเลขข่อยต้องกลับ
เออ
ครับผม
ซื้อเลข3 ตัวข่อยต้องกลับหมดทุกตัว
อืม สิบ่ยอมให้มันพลาดว่าเถอะแม่
เออ
เออ
อืมครับผม
งวดบางหนึ่งนั่นข่อยซื้อเลข3ตัวข่อยซื้อ503
อ่า โอ
ข่อยบ่เอา 6ใส่
้
เออ
เออข่อยบ่เอา6ใส่
อืม
ข่อยซื้อ503 530งวดบางหนึ่งหัน
ให้ว่าแม่มักแต่753นี่บ่ส่วนตัว
แต่ว่า
แต่ว่าฟัง
อืมอืมมีแต่อีกบัดนี้ครับพี่ครับผม
แต่ว่า
<laughs>
เอา
แต่ว่ากะเลขบ้านเจ้าของก็ซื้อไว้อยู่
โอ้
46กับ 64
โอ้
อืม
เลขบ้านเจ้าของนี่นี่พอ
อืม
ซื้อไว้46กับ 64
อืม
4664
เออ
นำ
นำตัวเก่าไว้นะ
อืม
กันนอกเนาะอืม
กันนอกอีก
กันนอก
กันนอกเด้นี่
งวดที่แล้วก็ออกกันนอก
เออตัวนั่นก็กันนอก
กันนอก
กันนอก
6446
อืม
<laughs> เอาพี่น้องเนาะก็
แต่ว่าสามตัวของแม่นี่ซื้อไว้คือ
จ้า
753
จ้า
กับ
ตัดเอาตัดเอา
มีเท่านี้บ่แม่
2992
จ้าเอาเว้าไปหลายมันก็สิหลายตัว
4664
อ่าอ่า
เออ
เอา1129เลขที่บ้านดิ
วิ่งไปที่บ้านแล้ว
เลขบ้านนั่นพ่อใหญ่
อ่า
753 อืม
อาจนี่
เออ
อันนี้คือมักนี่ 753นี่
อืม
อ่า
อืมเอามาเบิ่งดูบักคุณน่ะมีบักแตงโม
735
โอ
ตำนายค้วามพี่น้อง
เออ
สดจากสวน
อ่า
สวนมา
อืม เอา
ใหม่ๆสดๆ
อืม
โอ้
ไงเด้
โอ้
มีตัวเลขมาเนาะพี่น้องเอ้ย
ป้าโทษ
โอ้บอลแดงครึ่งๆอยู่วันนี้
ไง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 
แดงกว่า
อืม
ไงอีหลีพญายกล
อืม
เออ
ครับ
แล้วปลูกอะไรก็
โอ
โอ
ใหญ่
้เพิ่น
หน่วยใหญ่
้
ปลูกเองพี่น้อง
เออ
บักแตงโมปลูกเองครับพี่ครับผม
เป็นว่าเอามาให้แอดมินเจี๊ยบเลือกมาเลยเนี่ย
อืม
สิบริการมวยไทยมาสั่นโอ้ใหญ่อีหลีเลยสามมากพี่น้อง
โอ้ ไง อันนี้มันหน่วยน้อยหน่วยน้อยเอา
เออ
อ่ะ
ไว้นี่ละ
พาเพิ่นกินนะล่ะ
เอา
เพิ่นไป
เอ อ
บ่ท่านมาดอกลูก
บ่อันยายนี่เราไปไหน
ท่านได้มา เพิ่นไปในวัด
ยายนี่แล้วเข้าไปในหัน
เอาแม่ยกจากบาทก่อน
เออ
อ่ะ
สั่น
จ้า
ยกไปก่อนแม่
อืม
เออหาใกล้จะจบ
อืม เอาครับใกล้จะจบแล้วครับวิธีครับกันเนาะครับเนาะ
อันละ
โอ้บักแตงโม
อืม
แน่ว่าคำหนึ่งสิว่าจังสี่ได้พอ
เพิ่นพี่น้อง
เอาว่าจังไหนแม่
ว่า
ลักศูนย์มัก50
โอ้ถ้าศูนย์มา
ถ้าศูนย์จะมา
50กับ 51
โอ้50เอาลงแม่ไว้ซะนะ
อ่า เอาลงไว้จักหน่อย
50กับ 51
อากันไว้
เออ 50
อ่า
จ้า
กับ51
จ้า
50กับ 51
นี่ละนี่ละมัก 50กับ51นี่ละ
อืม ตัวมักในใจ
จ้ามักเพราะว่ามันมาโกงกับอัน
อืม
<coughs> เนี่ยนะ
วันนี้จะไป
ไอ้ตัวคนนี้เราจะไปนี่นะ
งานศพ
อ่าอ่า
ครับผม
จ้ะแล้วเลยว่ามันมาโกงกันกับเลขตัว
โอ
อา
้
เจ้าของซื้อ
ยุเพิ่น
เออ
50กับ51นี่เพราะว่า
นะ ชอบชุดไหนก็จัดไปพี่น้องเอ้ย
แกตาย แกได้ 51 ปี
ครับผมอืม
อืม
เออ
นายเนี่ย
โอ้เพิ่นสิมามื้อนี้
นายหลอดจ้าเพิ่นสิไปขึ้นเคียงมื้อนี้ละ
อ่า
โอ
โอ้
ครับผม
้อ่าอ่า
จ้า
อืม
อ่า
แกดึงแก
อ
เคยืมาเล่นน้ำมาซื้อของน้ำก็เลยว่าโอ้ย
ม อืม ครับ
คือไปง่ายไปได้เด้ก็เลยว่า
อืมไปง่ายแต่เราค่อยบ่เมื่อยแม่
ก็เลยว่าให้ยาย
อ่า
อืม
เหมือถือเลขในเด้อก็เลย
โอ
เออ้
ขอนะเพิ่นพร้อมเลย
ขอพร้อมเพราะว่าลึงแกล้งกันเคยเว้าหยอกเว้าเล่นกัน
อ่า อายุเพิ่นมันบ่แม่นนี่ 50 51โอ้เอา
อายุแกเนี่ย 51 51ตายแล้วก็เป็นศูนย์
อ่าอ่า
เออ
ก็เลยว่า
เอา
โอ
แม่เพิ่นได้ยืนไว้
ถือกับ้ตัวข่อยซื้อไว้นะพอ
ครับผม อืม
เออ
ข่อยก็เลยว่าเออ
อืม
มักลาให้ยายถือในเด้อก็เลยว่า
เออ เอาตัวนี้แหละแข็งๆเนาะแม่เนาะ
คั นยายถือยายสิ
อืม
เฮ็ดบุญให้ดอกสิใส่บาตรหยาดน้ำให้ดอกก็เลยว่าจั่งซี้
ครับผม มาหาอยู่ทุกมื้อโลดว่าไหม
อ่า
จ้า
มาถ้ากินทุกมื้อโลด
จ้า
เออ นั่งขายของก็นี่ก็ไม่แวะกินทั้งของน้ำกันเนาะแม่เนาะ
เออ เออ
จ้า
อืมครับผม
ให้เฮงๆรวยๆนะคะ
เอา ฝากต้อน
เฮงๆเด้
ครับผม
อให้
แนวทาง
ครับผม
ยายสอถือแน่จ้า
จากแม่เสมอ
ครับ
ไอ้
เฮงๆรวยปังๆครับพี่ครับผม
จ้าให้ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นได้บุญวันที่24นี่วัด
เออ
24
ครับผม
วัดใหญ่นี่วันที่ 17
อืม
อ่าว่าจะใช้บุญทานนะแม่
เออ
จ้า
อืม
อ่าครับผม
วัดใหญ่นี่วันที่17 วัดน้อยวัน
ครับ
อ่า
ที่ 24
ครับ
อ่า
หมองอาจารย์เพิ่นบอกเลขเพิ่นล่ะ
อันนี้ละพี่น้อง
จ้า
ครับ
คุณแม่เสมอ
มักกะซื้อบ่มักกะผ่าน
ครับผมอืม
คนดังหนองตะไก้
เด้อพี่น้องเอ้ยแอดมิน
ครับผม
ดังน้อง
เอ้ย
อืมอืม
อืม
อืม
ตกศกวันมัน
ถามหาได้อืม
อ่า
จ้า
แม่เสมอนะครับเนาะ
อันธรรมดา
ลำลำเลยครับ
ครับผม
เลขบัตรหลุดบัตรบ่หลุดก็
ผม อ่า
แม่นอยู่ฝัน
ครับผม
ผม
ติดตามไปเรื่อยๆแล้วแม่
โชคครับผม
<laughs>